แล้วแล้วพี่น้องนะคะ 3 วันเต็มๆ กับการทำหญ้า กับการดายหญ้านะคะ ทั้งแรงคนแรงเครื่องกล สารพัดนะคะ พื้นที่ 7 ไร่นะคะ เมื่อเช้านี้ฝนตกลงมานะคะ น่าจะตกตั้งแต่เมื่อคืน มันจะทำให้เราสามารถปั่นได้ดีขึ้นนะคะ นี่พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือประโยชน์ของรถนะคะ ตัวนี้ของ Golden Horse นะคะ Golden Horse หลังจากที่เราใช้รถไถนะคะ เราใช้รถไถเมื่อวานนี้ก็คือใช้รถไถ ไถเบิกร่องเนาะ แล้วก็ให้คนงานทำหญ้านะคะ บริเวณคู บริเวณต้นนะคะ พอหลังจากนั้นพอทำเสร็จแล้วเราก็จะใช้รถไถน้อย Golden Horse ของเรา อันนี้นะคะ ไถสาดนะคะ เพื่อที่จะเก็บคูให้มันนะคะ ปรับสภาพคูให้มันสูงขึ้นนะคะ ดินมันก็จะนวล ปุ๊บ ต้นมันก็งามแท้ค่ะปีนี้ งามมาก ได้ปุ๋ยดีนะคะ อันนี้คือผลงานน้องโกลเด้นนะคะ 970 ของเรา โอ้ย ทำงานได้ดีทีเดียว